พี่ที่จะสอนงานเขาจะต้องเก่ง เจ้าของบริษัทจะต้องดีใจดี มีความเป็นอัจฉริยะนะฮะสวัสดิการต้องเป็นอย่างนั้นสิ การทำงาน process ระบบในการทำงานต้องเป็นอย่างนี้สินะฮะ ต่อมาทำงานจริงๆครับโอ้โหหลายอย่างผมว่าเกือบจะเกินครึ่งอ่ะมันไม่เป็นอย่างที่คิด สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงคำถามที่หลายๆคนก็มักจะถามผมเหมือนกันนะครับ ทั้งน้องๆคนรุ่นใหม่แล้วก็ทั้งเจ้าของกิจการหรือแม้กระทั่งเป็น management นะครับที่ต้องทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่ เพราะถามว่าเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรเนี่ยทำไมน้องๆรุ่นใหม่มาทำงานเนี่ยทำได้ไม่นานก็ลาออกแล้ว นะครับก็ก่อนที่จะไปพูดถึงเนื้อหานะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe ด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ จะคอมเมนต์จะ มีส่วนร่วมด้วยกันได้ตลอดเวลานะครับ ก็น่าน่าคิดนะครับน่าตั้งข้อสงสัยว่าแล้วทำไม น้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยทำได้ไม่นานก็ลาออก ซึ่ง ถ้าเอามุมผมนะสำหรับคำถามนี้นะฮะ ผมว่าไม่ใช่เฉพาะยุคนี้นะยุคเมื่อก่อนผมตอนที่ผมเริ่มทำงานผมผมว่ามันก็มีนะฮะคนที่เพิ่งเริ่มทำงานได้แป๊บๆก็รู้สึกว่าเออมัน ลาออกดีกว่าทำงานแป๊บๆเปลี่ยนงานอีกแล้วอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็มีแต่ว่าในยุคนี้อาจจะมากขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าการหางานถ้าเป็นยุค นั้นที่ผมเริ่มเริ่มทำงานเนี่ยจะหางานทีมันต้องแบบร่อนใบสมัคร <laughs> เขาใช้คำว่าร่อนใบสมัครร่อนจริงๆเพราะว่ามันต้อง นะปริ้นนะเอ่อไอ้เรซูเม่ตัวเองเขียนจดหมายปะหน้าใส่ซองเสร็จนะครับแล้วก็ต้องเขียนจ่าหน้าซองแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการหางานในสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะ ก็ต้องไปซื้อหนังสือหางานมาแล้วมาเปิดอ่านหรือว่าในหนังสือพิมพ์ดูเอ๊ะมีที่ไหนเขารับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนังสือที่มันเกี่ยวกับเรื่องจัดหางานก็จะหนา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 ปึ๊กเลยนะฮะเราก็เปิดเลือกไปอย่างเงี้ยงั้นการร่อนใบสมัครมันก็เป็นภาระพอสมควรแต่สมัยนี้อยากสมัครงานเหรอครับโอ้โหนี่เลยฮะเปิดโทรศัพท์มาคลิกคลิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดกดกดแป๊บเดียวนะฮะส่งไปแล้วเรซูเม่ตั้งไม่รู้กี่ที่มันก็เลยทำให้การหางานใหม่มันง่ายขึ้นเยอะซึ่งผมว่านี่ก็เป็นดาบสองคม ในสมัยก่อนที่ผมทำงานเนี่ยพอมันหางานใหม่มันหายากกว่าปัจจุบันหน่อยใช่ไหมมันเหมือนแบบ คุณไป ดูหนังเข้าเข้าดูโรงหนังครับกับคุณดู Netflix อ่ะ คุณดูโรงหนังเนี่ย ดูไปสักแป๊บหนึ่งคุณรู้สึกว่า น่าเบื่อจังเลยช่วงนี้จะให้คุณลุกเปลี่ยนเดินเอาไปซื้อตั๋วโรงใหม่แล้วก็ต้องรอว่าเฮ้ยเดี๋ยวหนังรอบต่อไปเรื่องใหม่เข้ากี่โมง เทียบกับคุณนอนดู Netflix ที่บ้านไม่พอใจคุณก็กดออกแล้วคุณก็ไปหาเรื่องใหม่ได้เลย ผมคิดว่าความรู้สึกมันมันอาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันคล้ายๆแบบนั้นแหละ คือพอมันง่าย บางทีพูดผิดหูนิดเดียวให้หางานใหม่เลย จะได้รู้ซะบ้างว่าแบบแหมไม่มีฉันสักคนจะเป็นยังไงบางทีมันก็มีความรู้สึกแบบนั้นกันนะนะฮะระหว่างคนทำงานกับนายจ้างซึ่ง ผมว่ามันเป็นดาบสองคมมันก็เพิ่มโอกาสให้คนทำงานได้ เลือกหางานที่ตัวเองชอบโดยที่ไม่ต้องทนอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่า suffer ในการทำงานใช่ไหมฮะ ผมเนี่ยบางที่ที่ผมเคยไปทำงานผมก็รู้สึกโอ้ทำแล้ว เป็นพิษมากเลยอะอยากย้ายงานแต่ก็ด้วยความที่มันย้ายงานยาก นะก็ ก็ก็อดทนทำมันก็เลยทำให้ในเรซูเม่ผมเนี่ยเวลาทำงานแต่ละที่ก็จะมีระยะเวลายาวนานผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมเนี่ยถ้ามาอยู่ในยุคนี้เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย ถ้ามีโอกาสผมก็จะเลือกเปลี่ยนงานเร็วหรือหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป การมีงานทำแค่มีงานทำเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่ตอบโจทย์ความมั่นคงในชีวิต เสมอไปเหมือนเมื่อก่อนแหละเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะสำหรับผมเนี่ยการไม่มีงานทำนี่คือเรื่องใหญ่มากสำหรับชีวิตผมนะ ผมรู้สึกว่าผมทนไม่ได้ถ้าผมต้องว่างงาน เพราะฉะนั้นผมจะสู้ยิบตาสุดใจเลยเพื่อให้ผมเนี่ย ยังคงสถานะในการทำงานไว้ได้ แล้วก็ถ้าอยู่ดีจะเปลี่ยนงานไปเนี่ยก็ต้องคิดหนักเลยสมมติ ย้ายงานไปแล้ว แล้วแล้วทำได้ไม่ดีแล้วเขาแบบไม่ให้ผ่านโปรทำไงอะไรเงี้ยต้องคิดหนักฮะ เพราะว่าค่านิยมของคนรุ่นก่อนๆเราก็มักจะมองนะฮะการมีงานทำเนี่ยมันคือ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมันเป็นความมั่นคงเป็นความสำเร็จในชีวิตต้องตั้งใจเรียนให้ดีเติบโตมาทำงานในบริษัทที่มั่นคงมีสวัสดิการที่ดีจะได้พอเกษียณก็มีเงินใช้ในบั้นปลายชีวิตนะฮะก็ แต่ในสมัยนี้ก็อาจจะไม่ใช่เมื่อก่อนโอ้โหยอมนะฮะงาน เจ้านายจะ toxic ขนาดไหนก็ตามองค์กรจะใช้งานเยี่ยงทาสขนาดไหนก็ตามลุย แต่ในปัจจุบันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปโอ้ถ้าทำงานงานไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต อ่ะผมเห็นด้วยกับประโยคนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นเล่นๆกับงานไม่จริงจังกับงานเนี่ยผมว่าชีวิตมันจะมีไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานของเราในการที่จะสร้าง productivity ขึ้นในระบบเศรษฐกิจเรายังไม่มีเลยยังทำไม่ได้เลย ไม่ทำอะไรครับอยู่กับบ้านแล้วก็ ขอเงินที่บ้านใช้ไปวันๆผมว่าพอได้นะแต่ระยะยาวผมไม่ ไม่อยากสนับสนุนวัฒนธรรมที่ว่าน้องๆคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ทำงานแล้วมันเหนื่อยทำงานแล้วมันแบบทำไมต้องมาทนให้เขาโขกสับด้วยอะไรพวกนี้ ผมไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะครับคือ ผม ก็ต้องพูดตามตรงนะไม่เห็นด้วยกับคนที่โขกสับด้วยนะแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับน้องๆที่ถ้าแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็อดทนอดรนทนไม่ได้เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกันมันก็ต้องมีตรงกลางมันคงไม่มีใครที่มันจะมาทำถูกใจเราได้ตลอดเวลาถูกไหมครับพูดถูกใจทำถูกใจเอาอกเอาใจเราได้ตลอดเวลาเราอยู่สังคมเนี่ยทำงานกับมนุษย์เนี่ย บางคำพูดมันก็ เสียดแทงหัวใจสักนิดหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเขาพลั้งปากมา เราหาตรงกลางที่จะ ปรับจูนกันได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะคิดไม่เหมือนคนรุ่นก่อนใช่ไหมฮะที่แบบอย่างเงี้ยอ่ะต้องมีความมั่นคงในชีวิตต้องคิดถึงตอนเกษียณอะไรเงี้ยงานต้องมั่นคง แต่ว่าทุกวันนี้ทุกอย่างมันก็สะดวกรวดเร็วนะฮะเด็กรุ่นใหม่หลายคนก็อาจจะไม่ชอบรอนะฮะอยากจะเห็นผลลัพธ์ของสิ่งที่ตัวเองทำไว้ให้ไวที่สุดเพราะฉะนั้นก็ทำยังไงอยากจะทำเงินให้เร็วที่สุดหารายได้ให้เยอะที่สุดประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดได้รับการโปรโมทให้เร็วที่สุด นะครับก็เวลาที่มันเจออะไรแย่ๆก็ไม่เอาดีกว่านะเพราะว่า ไม่ได้รู้สึกว่าการลาออกหรือไม่มีงานนี่มันเป็นความล้มเหลวในชีวิตนะครับค่านิยมมันเปลี่ยนไปครับอย่าไปตัดสินนะว่าโอ้ยคิดอย่างนี้มันแย่อย่างนี้ ค่านิยมเปลี่ยนไปประสบการณ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสิ่งที่คุณพูดคุยนะฮะระหว่างสังคมของคุณกับสังคมของน้องก็ไม่เหมือนกันอย่าตัดสินกันครับมันมันไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ข้อที่สองครับ อันนี้ผมว่าไม่ต้องน้อง รุ่นนี้นะรุ่นก่อนๆก็เป็นงานที่คิดไว้กับงานที่ทำจริงเนี่ยมันไม่ตรงกันเลยอะนะครับคือก่อนที่จะทำงานแรกๆเนี่ยผมว่า เรียนจบมาใหม่ๆนะมันจะมีภาพ ที่เราแบบอยู่ในอุดมคติอะ ที่ทำงานต้องเป็นอย่างนี้ พี่ที่จะสอนงานเขาจะต้องเก่งเจ้าของบริษัทจะต้องดีใจดีมีความเป็นอัจฉริยะนะฮะสวัสดิการต้องเป็นอย่างนั้นสิการทำงานโปรเซสระบบในการทำงานต้องเป็นอย่างนี้สินะฮะ ต่อมาทำงานจริงๆครับโอ้โหหลายอย่างผมว่าเกือบจะเกินครึ่งอ่ะมันไม่เป็นอย่างที่คิด โอ้โหทำไมระบบงานเป็นอย่างนี้อ่ะโหทำไมพี่เขาสอนงานเขาสอนนิสัยแบบนี้ทำไมเจ้าของนี่ปากจัดเหลือเกิน อะไรแบบนี้มันแทบจะเป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอตั้งใจแล้วมาเจอแบบนี้เนี่ยบางทีก็หน้าหงาย นะฮะ พอหน้าหงายเนี่ยก็รู้สึกโอ้ ขอไปถอยไปตั้งหลักก่อนได้ไหม นั่นเลยอีกเป็นอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันที่ก็ทำให้ เออ ถ้ามันต้องทนขนาดนั้นยังปรับตัวไม่ได้เนี่ยเป็นปลาช็อกน้ำอยู่เนี่ยนะฮะก็เลยอาจจะ น้องๆคนรุ่นใหม่ก็อาจจะตั้งคำถามนะว่าเอ๊ะถ้าบริษัทเป็นแบบนี้มันไม่แฟร์เขาหรือเปล่านะก็ลาออกไปก่อนซึ่งอ่ะกระบวนการพวกนี้มันก็จะเกิดกระบวนการการเรียนรู้ค่อยๆตกผลึกความคิดตัวเองไปทีละนิดว่าอ๋ออ่ะบริษัทนี้เป็นแบบนี้อ๋อบริษัทนั้นก็เป็นแบบนั้นอ๋อแต่ละบริษัทเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของตัวเองคล้ายๆคนคนนึงอ่ะมันก็มีข้อดีมีข้อเสียมีบางอย่างถูกใจมีบางอย่างไม่ถูกใจในบริษัทที่มันดูดีมากๆอ๋อมันก็จะมีบางแผนกนะที่ปัญหาเยอะเออบางแผนกปัญหาแทบไม่มีเลย ในบริษัทโอ้โหดูปัญหาเยอะแยะเลยเอ้าทำไมพอเข้ามาในแผนกนี้ดีจังเลยอะไรเงี้ย นี่มันคือลักษณะแบบปกติของระบบเศรษฐกิจเลยครับแล้วก็เราทำงานกับคนเนาะเราไม่ได้ทำงานกับเครื่องอย่างเดียว มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับซึ่ง ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่เวลาน้องมาแล้วเป็นปลาช็อกน้ำนะฮะก็เฮ้ยเดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
สำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเนื้อหาต่อไปเนี่ยมาติดตามได้ใน อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ